ชอบบุกเขาหรือชอบเข้าให้เขาบุกเรา
ถ้าเขาบุกแต่ถ้าหลังมาแบบ เราเราเรารู้สึกว่า สมมติเขาอยู่ในพื้นที่ของเราแล้วเราจะไม่ให้ใครเข้ามาแล้วเราจะ
ล็อกประตูเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ล็อกประตูเราเปิดประตูไว้แหละเราเปิดประตูไว้แหละ <laughs> ลุงก็ไม่แอบดู ทำไรอ่ะ
อยากรู้ว่าให้พูดแบบพูดถึงพี่อ่ะอ่ะ
ไม่มีไม่มีพูดถึงอาจจะแบบไปมั่วหมดแล้ว
เอ้ยสักหน่อยนะเดี๋ยวขอจับเวลาอยากจะรู้ว่ามันจะพูดได้สักกี่นาทีเริ่ม
คือผมไม่รู้นะว่าแบบการที่แบบเราได้เจอครั้งเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะบางทีบางคน บางครั้งครั้งแรกหรือเปล่า มันคือครั้งค้างครั้งข่าวหลายครั้งที่ผมคิดว่าการที่ผมมานั่งอยู่ทุกวันเนี้ยทุกคนจะได้อะไรจากผมผมบางทีผมก็ไม่ได้นะบางทีคิดๆไม่ออกอะไรเงี้ย ผมก็จะเดินไปที่ระเบียงแล้วผมก็พูดสามคำไอ้ยะฮะ ไอ้ยะฮะ ผมก็คิดแค่ว่าทุกวันเนี้ยที่ผมมาถึงทุกวันเนี้ยผมใช้แค่สี่คำในการดำเนินชีวิตมาถึงทุกวันเนี้ยผมพูดกับแม่ผมตลอดว่าแม่ขอตั้งหน่อย แม่ขอตั้งหน่อยผมเลยมาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยคำแม่ขอตั้งหน่อยแม่ขอตั้งหน่อยแต่ก็ ไม่เสมอไปไม่สมัยเปอร์บางคนคิดว่าแบบผมอาจจะไม่มีอะไรดีไม่ใช่หรอกคุณอยู่ซีคุณเลยไม่รู้ว่าผมมีดี
มึงพูดเกินหนึ่งนาทีจริงแต่มึงไม่พูดถึงกูเลย มึงไม่พูดถึงกู
ไม่ตอนแรกไงโป๊หัวไปตอนแรก
มึงไม่พูดถึงกู
ตอนแรกอะ
มึงไม่พูดถึงกูเลย
เราโป๊ไปตอนแรกแล้วไง
ฟังไปฟังมาไม่เกี่ยวกับกูเลยดีกว่า